สวัสดีจ้าพี่น้อง อ่าแม่ทิพย์กับเขามาข้างในแหละจ้ะเขามาในกรีนเฮาส์แล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่ทิพย์พามึงผักตัวนี้จ้ะ ตัวนี้เป็น ต้นไอ้ จินจูฉ่ายจ้ะพี่น้อง จินจูฉ่ายมันจะเป็นต้นแบบว่า อ่า ซื้อเป็นเป็นจีนจีนอยู่ดอกจ้ะ อ่าพี่คนไทยเพิ่นให้แม่ทิพย์มานะ บัดนี้แม่ทิพย์ ปกติอยู่ข้างนอกแม่ทิพย์เพิ่งย้ายเข้ามาข้างในเมืองเขาโดน เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งจ้ะ ย้ายเข้ามาในนี่ในนี่ยังโอเคอยู่จ้ะพี่น้องอยู่ในนี่ยังแบบว่า ยังบ่เป็นน้ำแข็งเพราะว่าแม่ทิพย์เปิดอ่าเครื่องทำความอุ่นจ้ะถึงมันสิบ่ใหญ่แต่ว่ามันก็ซอยได้นะจ้ะพี่น้อง บัดนี้น้ำก็หยดเพราะว่ามันมีแบบว่า อ่า หลังคามันรั่วนะน้ำมันหยดลงมาปกแปกปกแปกอยู่จ้ะพี่น้อง ผักในนี่ยังโอเคอยู่จ้ะพี่น้องมึงพริกแม่ทิพย์ก็ยังโอเคอยู่จ้ะ เนี่ย แม่ทิพย์สิได้เก็บอ่า พริกต่อจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยพริกแม่ทิพย์ พุ่นนะ แม่ทิพย์สิได้เก็บต่อจ้ะ ดกมาก ดกมากจ้ะ สิได้เก็บต่อเนี่ย แต่ที่จริงอ่ะเขายังโอเคอยู่จ้ะยังไปได้อีกอยู่นี่ ปล่อยไปอีกก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องนี่ พริกอะจ้ะนี่ แม่ทิพย์เพิ่งจะเก็บไป นั่นมองโล่งๆอะจ้ะแม่ทิพย์เพิ่งจะเก็บไปเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยกำลังเริ่มแดงอีกแล้วจ้ะ แม่ทิพย์อยากให้เขาแดงอีกแน่นะเพราะว่า พริกเขียวแม่ทิพย์นั่นมีหลายแล้วพี่แม่ทิพย์อยากให้เขาแดงอยาก ตืมกันไปอีกแน่นะจ๊ะ นี่ แม่นหมดเลยเด้อจ้ะนี่ มึงพูนะ กำลังเริ่มแดงให้เขาแดงกว่านี้อีกจักน้อยก่อนแต่ว่าแม่ทิพย์ก็เปิด เครื่องทำความอุ่นไว้อยู่ดอกจ้ะ นี่แต่ว่ามันหังเครื่องทำความอุ่นมันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิได้แค่ช่วงบริเวณที่อยู่แถวๆนี่จ้ะพี่น้อง ต้นเลย บักอา มะเขือพวงแม่ทิพย์เอาเข้าไว้ในนี่บ่ฮู้ว่าจะรอดหรือเปล่าจ้ะ เนี่ยพริกเนี่ย เพราะว่าอันเดี๋ยวจักหน่อยสิเดี๋ยวนั่นลง เนี่ยม้วนเขาก็ยังเป็นดอกอยู่จ้ะพี่น้องม้วนนี่เนี่ยเป็นหลาจ้ะ ที่กำลังเป็นดอกอยู่นี่คือเป็นหลา เดี๋ยวมึงเขามึงม้วนอื่น ยังถือว่าโอเคอยู่จ้ะพี่น้อง อันเนี้ย ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้แม่ทิพย์ก็ขึ้นอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ขึ้นอยู่ ยังขึ้นอยู่ตะไคร้จ้ะ นี่ ตะไคร้ ผักอันนี้แม่ทิพย์ก็ยังแตกอยู่จ้ะพี่น้อง ไอ้นั่นนะจ้ะ ผักกระถินเนี่ยยังแตกยอดอยู่จ้ะ ยังแตกยอดหลายเลยจ้ะ ผักกระถิน ต้นนี้คือกันจ้ะพี่น้องนี่ ต้นนี้คือกัน ยังแตกยอดหลายอยู่ ตัวนี้ก็เป็น ตังโอ ซาลารี่จ้ะพี่น้อง ซาลารี่ เนี่ย ตะไคร้โอเคอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นมะกรูดแม่ทิพย์นี่ก็ ยังโอเคอยู่จ้ะ ต้นมะกรูดบ่เป็นหยังง่ายๆจ้ะพี่น้อง ใส่ได้อยู่เว้าถึงว่าเขายังแตกยอดแตกหยังอยู่จ้ะพี่น้องนี่ ยอดเขายังมีอยู่จ้ะ ยังแตกยอดเซ้ออยู่ ซาลารี่ ซาลารี่จ้ะพี่น้อง ที่แม่ทิพย์ย้ายเขามาจากข้างนอกนะจ้ะ แม่ทิพย์เอามาใส่ไว้ข้างในนี่ ซาลารี่นี่ก็เป็นอีหยังที่ปลูกง่ายคือกันจ้ะพี่น้อง ปลูกง่าย ซาลารี่อยู่สิบ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่าหั้งถ้าอากาศติดลบมากเขาก็ ยุบลงไป ถ้าอากาศอุ่นเขาก็ขึ้นมาใหม่จังซี้ ซาลารี่นี่จ้ะ นี่ อยู่ประมาณนี้ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วจ้ะ ต้นใหญ่แล้วต้นนี้ เอาปลูกใส่กระถาง พุ่นมีกระถางหนึ่งอยู่พุ่นแม่ทิพย์สิยกมาอยู่ บัดนี้ แต่ม้วนบะเขือ โอพ่วนเอ เนี่ยม้วนไอ้ ไอ้นี่ไปหมดแล้วจ้ะ ผักเอ่อโหระพาจ้ะพี่น้องไปหมดแล้ว โหระพาแม่ทิพย์ ไม่อยู่แล้ว มึงพริกจ้ะ เข้าต้นนี่ละต้นข้าวโนมจ้ะพี่น้อง เนี่ยสิได้เก็บออกเพราะว่า ต้นนี้ยังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้องมึงนี่ ยังเป็นดอกอยู่ ยังเป็นหน่อยๆเป็นดอกอยู่ นี่ ม้วนไอ้ไอ้นั่นน่ะสิได้เก็บออกก่อนจ้ะม้วนไอ้ พริกใหญ่อะจ้ะพี่น้องสิได้เก็บออก ก่อน นี่จ้ะ พาเลาะสวนคือเก่าจ้ะพี่น้องมึงว่าอากาศแบบว่าอากาศมันติดลบแล้ว บัดนี้ ไอ้นั่นน่ะ นั่นผ้าแม่ทิพย์เอาขึ้นไปวางไว้แล้วแต่ว่าแม่ทิพย์บ่ทันเอาลงเพราะว่ามันยังมีแดดอยู่แม่ทิพย์เลยบ่เอาลงจ้ะพี่น้อง ก็แม่ทิพย์สิพาได้ใส่ ผ้าคลุมจ้ะนั่นผ้าแม่ทิพย์เอาขึ้นไปวางไว้ล่ะ ก็แม่ทิพย์สิ สองสามมื้อมันสิมีแดดอยู่นะ แม่ทิพย์เลยแบบว่า ให้มันเอาแดดธรรมชาติดีกว่านะก็เลยบ่ทันได้ใส่ บ่ทันเอาผ้าลงบ่ทันได้คลุมไฟจั่งซี้นะบ่ทันได้เฮ็ดไฟ นี่ม้วนนี่มึงติจ้ะพี่น้อง ม้วนนี่เป็นพริกเขาขึ้นเองมึงแน่จ้ะดอกเขา พู้นน่ะ ดอกเขางามงามจ้ะพี่น้องมึง ม้วนนี่เขาขึ้นเองจ้ะ ดก ดอกยังดก แต่ว่า ดอกดกก็จริง แต่ว่ามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วล่ะจ้ะ เพราะว่ามันหมดหน้าแล้ว หมดฤดูกาลปลูกแล้วจ้ะ มึงดอกเขาเนี่ยจ้ะพี่น้อง นะ เต็มเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าดอกเขาเห็นบ่จ้ะนี่เขาขึ้นมาสิเขาก็จะเป็นแบบ เป็นล่า เห็นบ่จ้ะ แต่ว่าที่จริงอ่ะถ้ามีแบบว่ามีแนวระบายอากาศคือจังเครื่องทำความอุ่นหรือแบบว่า อ่า แนวดูดอากาศออก พัดลมดูดอากาศออก เขาสิบ่ขึ้นรา มันสิบ่ชื้นแหมจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีนะ แม่ทิพย์เพิ่งจะมาเปิดได้มื้อสองมื้อเอง เครื่องทำความอุ่นจ้ะ ไอ้ม้วนนี่ที่แม่ทิพย์ถอนออกจากพี่น้องเนี่ย ยังบ่ทันได้เหี่ยวปานใดเด้อจ้ะพี่น้องมึง ที่แม่ทิพย์ถอนออกอะจ้ะ เนี่ยก็สิเอาเข้าไว้จั่งซี้ก่อนแม่จ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้เก็บออกไปเด้จ้ะ เอาเข้าไว้จั่งซี้ก่อน จั่งสิเก็บออกไปนำก้นแม่จ้ะพี่น้อง ให้เขาตายก่อน ถอนต้นเขาออกแล้วจ้ะ เอามาสุมกันไว้นี่ นี่แหละจ้ะ เลาะในสวนเลาะข้างนอกก็เลาะมึงแบบว่าอากาศมันติดลบเนาะจ้ะเนาะ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่มาเลาะสวนนำแม่ทิพย์จ้ะ บ๊ายบาย